ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้มีกูก้ากูก้าผมว่ามันแปลเป็นขนมปังหรือขนมฮอนนะ กูก้าชื่อจริงใช่ไหมครับหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นครับโอ้มาตัดผมทรงหัวใจสองดวงนะครับดูนะครับ กูก้าตัดทรงหัวใจสองดวงปัตเตอร์เลียนของต้าบาเวอร์เนี่ยครับ กำลังตัดให้ดูนะครับกูก้าเก่งมากเลยครับ ผมก็ตัดเป็นทรงรูปหัวใจเลยครับเนี่ย ปืบเขามาสั่งทรงตัดหัวใจสองดวงครับ อันนี้ดวงหนึ่งนี่ดวงที่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะ ครับ ก็ตัดอย่างนี้เลยครับตัดทรงหัวใจก็คือก้มนิดนึงนะครับกูก้าตรงไหนไม่ดีแล้วก็ตัดออกอย่างนี้ครับเนี่ย ทรงหัวใจสองดวงคือถ้าภาษาไทยเขาก็เรียกว่ารักกันแล้วก็ต้องมีใจต่อกันเนาะ ใช่ไหมกูก้า
ครับ
รักแล้วต้องมีหัวใจสองดวงนี่ทรงหัวใจสองดวงนะครับนี่หัวใจติดกันเลยเพราะว่าคนนี้รักคนนี้อันนี้คือหัวใจผู้ชาย ครับนี่ อันนี้หัวใจผู้หญิงเขากำลังจีบกันอยู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ฮะ
9 ขวบครับ
9 ขวบโอ้โห9 ขวบตัดทรงหัวใจสองดวง ครับดูนะครับโอ้สวยมากเลยครับผมดูแล้วหน้าตาน่ารักมากแล้วคนแก่พอใจไหมครับกับทรงกูก้าหัวใจสองดวงนี่ชื่อทรงกูก้าหัวใจสองดวงครับเนี่ย พอใจเนาะ ครับจ่ายเงินตามอัธยาศัยเนาะครับเนาะ น้องกูก้าเนาะ
ครับ
อันนี้ตัดทรงหัวใจสองดวงผมขอร้องเพลงหัวใจสองดวงด้วยนะครับผมอยากตัดผมครับตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันเร็วร้ายผมมันคนบ้านนอกผมมันกระจอกผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปืบเขามาสั่งทรงตัดหัวใจสองดวงครับ อันนี้ดวงหนึ่งนี่ดวงที่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะ ครับ ก็ตัดอย่างนี้เลยครับตัดทรงหัวใจก็คือก้มนิดนึงนะครับกูก้า ตรงไหนไม่ดีแล้วก็ตัดออกอย่างนี้ครับเนี่ย ทรงหัวใจสองดวงคือถ้าภาษาไทยเขาก็เรียกว่ารักกันแล้วก็ต้องมีใจต่อกันเนาะ ใช่ไหมกูก้า
ครับ
รักแล้วต้องมีหัวใจสองดวงนี่ทรงหัวใจสองดวง ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบ